Hi guys, welcome to DailyMe. สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ DailyMe ค่ะ ดิฉันนางสาวพิชยา วัชรดมประเสริฐ พิธีกรแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรุ่นที่ 4 ค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคน เห็นเปิดตัวมาแบบนี้นะคะ ก็คือแน่นอนค่ะว่าวันนี้นะคะ พิงจะมาพูดถึงเรื่องพิธีกรแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะ หรือว่า MC of Chula นั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยพิงก็จะมาเล่านะคะ ตั้งแต่ตอนที่พิงอ่ะเข้าไปคัดเลือกตอนแรกเลยนะคะ แล้วก็รอบออดิชั่นรอบ final จนมาถึงได้รับตำแหน่ง MC of Chula นะคะ แล้วก็พิงอ่ะได้ทำกิจกรรมอะไรไปบ้างนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ ค่ะก็มาเริ่มกันที่ช่วงแรกๆนะคะ ในการที่เราจะเข้าไปเป็นพิธีกรนะคะ ก็คือช่วงเปิดเทอมใหม่ๆนะคะ ก็มี MC of Chula เนี่ยแหละค่ะ ออกมาประชาสัมพันธ์นะคะ แบบแปะโปสเตอร์ต่างๆ แล้วก็ในเว็บไซต์ใน Facebook อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ เกี่ยวกับการรับสมัครออดิชั่นพิธีกรนะคะ พิงก็เห็นแล้วพิงก็แบบน่าสนใจ เราก็เลยตั้งใจว่าเราจะไปนะคะที่พิงตัดสินใจนะคะที่จะสมัคร MC of Chula เนี่ยเป็นเพราะว่าของพิงอ่ะคือตั้งแต่ตอนที่อยู่ในช่วงมัธยมนะคะ พิงก็เป็นพิธีกรของโรงเรียน แล้วทีเนี้ยเราก็เลยคิดว่าพอเข้ามามหาลัยแล้วอะเราก็ควรที่จะแบบทำกิจกรรมอะไรสักอย่างนะคะ เพื่อที่จะแบบเราจะได้ไม่ต้องเรียนอย่างเดียวเนาะก็แบบมีกิจกรรมได้ทำอะไรใหม่ๆบ้างนะคะ เพราะว่าเรียนอย่างเดียวพิงก็แบบเบื่อ แล้วก็อยากลอง challenge ตัวเองด้วยว่าแบบเราทำพิธีกรของระดับของโรงเรียนมาแล้วเนี่ยถ้ามันขึ้นมาในระดับของมหาวิทยาลัยอ่ะมันจะมี challenge อะไรอื่นๆไหมอาจจะมีประสบการณ์อะไรที่เราได้มากกว่าการเป็นพิธีกรของโรงเรียน หรือว่าเป็นการแบบ improve ตัวเองต่อไปอะค่ะพิงก็เลยคิดว่าแบบมันก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ในการที่เราอะจะลองเข้าไปสมัครตัวนี้ดู แล้วก็ไม่ได้เสียหายอะไรด้วยค่ะ ก็คือพิงก็เลยโอเค สมัครไปนะคะของ MC of Chula ค่ะ ในส่วนของ MC of Chula นะคะ ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 สายค่ะ ก็สายแรกนะคะจะเป็นสายพิธีการ อย่างที่ 2 ก็คือภาคบันเทิงนะคะ ภาคที่3เนี่ยก็คือภาคอินเตอร์นั่นเองค่ะ ทุกๆคนอาจจะคิดนะคะว่าพิงอาจจะอยู่ภาคบันเทิงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าดูสดใสนะคะ หรือว่าอยู่ภาคอินเตอร์หรือเปล่านะคะ ก็คือไม่ใช่นั่นเองค่ะ เพราะว่าตอนที่พิงสมัครไปนะคะ พิงสมัครเป็นภาคพิธีการนั่นเองค่ะ ภาคพิธีการอ่ะมันเข้ากับเรามากกว่า เวลาพูดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราแบบจะมีความจริงจังในการพูดมากกว่า เพราะว่าพิธีการก็ต้องมีการออกเสียงแบบว่าอักขระถูกต้องชัดเจน ดูเป็นทางการนะคะ ตอนนั้นพิงก็รู้สึกว่าพิงถนัดมากกว่า ก็เลยโอเค พิธีการไป ส่วนภาคอินเตอร์ก็ feeling จะเหมือนแบบประมาณว่ามีกึ่งกึ่งบันเทิงนิดๆนะคะ แบบต้องใช้ energy เยอะ แล้วเราก็เป็นคนที่แบบโอเค energy อาจจะแบบไม่ได้ขนาดนั้นอะไรอย่างนี้เราก็เลยแบบโอเค เอาพิธีการเนี่ยแหละ ก็แบบดูแบบบุคลิกลักษณะวิธีการพูดต่างๆนะคะ ว่าเราแบบเหมาะกับสายไหน เราก็สามารถ apply ไปได้ค่ะ กิจกรรมแรกเลยเนี่ยสำหรับคนที่จะเข้าไปเป็นพิธีกรนะคะ เขาก็จะมีให้เราไป First Meet ค่ะ First Meet ของ MC of Chula ก็คือเขาอ่ะจะให้พิธีกรที่เป็นรุ่นพี่ของ MC of Chula เนี่ยแหละในปีก่อนๆมาเล่าประสบการณ์ต่างๆ หลังจากที่เขาอ่ะได้รับตำแหน่งไปนะแล้วการเป็น MC of Chula เนี่ยเป็นการเปิดโอกาสเปิดลู่ทางอะไรต่างๆ ให้เขายังไงบ้างนะคะ พอรุ่นพี่เขาแบบแชร์ประสบการณ์เสร็จปุ๊บ มันก็จะมีช่วง Q&A ค่ะ ที่เราอ่ะสามารถที่จะเข้าไปถาม แต่ว่าคำถามที่เขาแบบถามกันเยอะมากๆเลยนะ คือเป็นพิธีกรพูดยังไงให้แบบไม่ตื่นเต้นนะคะ ก็พี่ๆแต่ละคนก็จะมาแชร์ทริคต่างๆ ค่ะ ในการที่จะเป็นพิธีกรนั่นเองนะคะ พอเรา first meet เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะต่อด้วยเรื่องของการออดิชั่นนะคะ ในรอบแรกเนี่ยเขาอ่ะจะให้เราแบบเข้าไปนั่งรอนะคะ แล้วก็เขาก็จะแบบสุ่มเรียกเรานะคะ ว่าแบบเราจะได้เข้าไปตอนไหน พอหน้าห้องนะคะ หน้าห้องที่กำลังจะเข้าไปออดิชั่นเนี่ยเขาก็จะมีให้เราจับฉลากค่ะ ตัวฉลากเนี่ยมันก็จะมี 3 ฉลากนะ แต่คือพิงก็ไม่แน่ใจว่าจริง ๆ แล้วอะทั้ง 3 ฉลากมันเหมือนกันหรือเปล่านะ แต่ว่ามันก็คือโจทย์ที่เราต้องพูดอะแต่คือเขาก็แบบเอามาให้เราจับนั่นแหละ ไม่รู้แบบสร้างความตื่นเต้นอะไรหรือเปล่า แล้วทีนี้พอเราได้หัวข้อปุ๊บเขาก็จะเอาสคริปต์ของหัวข้อหัวข้อนั้นนะคะ มาให้เรา เราก็ปุ๊บได้สคริปต์มาแล้วก็ต้องอ่ะมานั่งไล่ก่อนเลยว่าโอเค เดี๋ยวงานที่เราจะต้องเข้าไปพูดนะ คืองานอะไร พูดอะไรบ้าง อะไรคือประเด็นสำคัญของงานนี้นะคะ แล้วสิ่งที่งานงานนี้เนี่ยต้องการที่จะให้คนดูอ่ะเข้าใจคืออะไรบ้างนะคะ เขาจะให้เวลาเราประมาณ 5 นาทีค่ะ หน้าห้องก็คือเตรียมตัวตรงนั้นเลยนะคะ แล้วพอเข้าไปปุ๊บเนี่ย challenge ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ พอเข้าไปปุ๊บกรรมการนั่งอยู่ข้างหน้านะคะ 3-4 คนนะคะ จะเป็นพี่ๆที่เป็น MC of Chula เนี่ยแหละมาคัดเลือกเรานะคะ ตอนนั้นก็คือเราก็แบบเดินเข้าไปใช่ไหมแล้วเราก็อ่ะเห็นพี่ๆแล้ว แล้วทีนี้ระหว่างที่เราพูดไปนะคะ เราก็พูดพูดไปเรื่อยๆตามสคริปต์ของเราปุ๊บ แต่ว่ามันก็จะมีแบบว่าอะไรสักอย่างแบบ pop up ขึ้นมานะคะ อันนี้พิงก็บอกไม่ได้ต้องไปลองทำเองนะคะ <laughs> ก็มันจะมีสิ่งที่ pop up ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เหมือนกับสถานการณ์จริงในการเป็นพิธีกรจริง ๆ เพราะว่าโดยปกติแล้วการที่เป็นพิธีกรนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำทุกอย่าง run ตามสคริปต์ไปได้ใช่ไหมคะ แบบสถานการณ์ที่เราแบบไม่คาดคิดอะไรอย่างเงี้ย เรามีวิธีการแก้ปัญหายังไง เขาก็จะตัดสินจากตรงนั้นด้วยนะคะ ในรอบออดิชั่นค่ะ ค่ะพอเราออดิชั่นอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ สรุปว่าเอ้ย เราก็ดีใจมากที่เราแบบผ่านออดิชั่นแล้วนะคะ เขาก็ไปแบบประกาศในเฟซรายชื่อแล้วก็ไปนั่งไล่ดูก็แบบเออโอเค เจอชื่อเรานะคะ ก็คือในรอบต่อไปก็คือเป็น final แล้วเนาะก็ final เนี่ยเขาก็จะแบบให้ไปรวมกันใหม่นะคะสำหรับทุกคนที่ติดรอบ final นะคะ เราก็จะได้เจอเพื่อนๆ finalist ของ MC ทุกคนเลยนะคะ แล้วเขาก็จะให้มาทำเวิร์กช็อปร่วมกัน แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อเป็นการละลายพฤติกรรมนะคะ ice breaking ต่างๆ ฝึกการอ่านออกเสียงนะคะ มีแบบฝึกหัดการฝึกการอ่านออกเสียงด้วย ก็พวกแบบรอเรือลอลิงคำควบกล้ำต่างๆนะคะ ที่เราจะต้องแบบพูดให้ชัดเจนนะคะสำหรับภาคอินเตอร์ก็อาจจะมีคำต่างๆที่แบบเขาใช้ด้วย แล้วก็ภาคบันเทิงก็คอยฝึกว่าจริงๆแล้วเราควรที่จะร่าเริงได้ในระดับไหนในงานอะไรบ้างนะคะ คือจริงๆแบบบางคนอาจจะคิดว่าบันเทิงคือแบบเฮ้ยฮาจะแบบเอาฮาอย่างเดียวจะแบบเล่นมุกอย่างเดียวอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะคะ ก็คือบันเทิงเนี่ยมันก็จะมีหลายงานด้วย อย่างเช่น งานวิ่งมาราธอนอาจจะต้องการ mood ของงานอีก mood หนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นงานรับน้องเนี่ยก็อาจจะเป็นอีก mood หนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นการเวิร์กช็อปที่พี่ๆมาแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ให้เราได้รับรู้คร่าวๆนะคะ แต่ว่าเขาอะไม่ยอมบอกนะว่าแบบรอบ final เราจะเจออะไรนะคะ เขาก็โอเคแบบอุบไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะถึงรอบ final นะเขาจะส่งบทมาให้เราค่ะ ส่งบทมาให้เราเตรียม บทที่เขาส่งมาให้นะคะ ก็ส่งมาให้นานๆแบบนานมากนะคะ ก็คือ 1 วันนั่นเองค่ะ ส่งมาให้แค่วันเดียวนะคะ ในการเตรียมบทประมาณแบบโอ้โห เยอะมาก แล้วเขาก็จะแบบ brief มาให้เลยค่ะว่าคอนเซปต์ของงานคืออะไร บทมีอะไรบ้างนะคะ อันนั้นก็คือเราก็ต้องเอามานั่งเตรียมตัวเองก่อนที่จะไปแข่งในรอบของ final นะคะ ในรอบของ final ที่เป็นแบบ final round เลยอะเขาอะจะให้ไปในเวทีจริงเลยที่เป็นแบบเวทีแบบเวทีใหญ่มาก คือตอนแรกอะพิงก็แบบไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันเหมือนแบบเราก็รู้สึกประหม่านิดนึง เพราะว่าเราแบบไม่ทันได้เตรียมใจมาก่อนนะคะ เราก็คิดว่าพอเราเดินขึ้นไปเวทีปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นทุกคนแบบตามปกติใช่ไหมคะ แต่สุดท้ายแล้วตอนที่แบบเราขึ้นไปที่เวทีอ่ะ ก็คือพอสปอตไลท์มันส่องแบบปุ๊บปุ๊บมาอย่างเงี้ย มันไม่เห็นอะไรเลยค่ะ แบบทุกอย่างมันคือมืดไปหมดเลย ตอนนั้นเราก็แบบมีตกใจนิดนึง แต่ก็โอเค ดึงสติกลับมานะคะว่าโอเค ถึงมองไม่เห็นเราก็จะทำเป็นเหมือนมองเห็นแล้วเราก็พูดต่อไปนะคะ แล้วในรอบ final เนี่ยเขาก็จะมี pop-up เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีอะไรที่เพิ่มขึ้นอย่างเช่น มีคนให้เราสัมภาษณ์จริง ๆนะคะ มีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆนะคะ มาตัดสินเราจริง ๆ อย่างเช่น ก็จะมีผู้ประกาศข่าว หรือว่าพิธีกรต่างๆ ที่เขาเป็นสายอาชีพจริง ๆนะคะ ก็มาร่วมในการตัดสินครั้งนี้ด้วยค่ะ พอรอบ Final Round เสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ ก็คือโอเค แล้วก็ประกาศมาแล้วเราก็ได้เป็น MC of Chula นะคะ เป็น generation ที่ 4 นะคะ พิงก็ได้ไปทำกิจกรรมต่างๆ ในมหาวิทยาลัยนะคะ ไปทำงานทั้งในมหาวิทยาลัยแล้วก็นอกมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ ก็จะมีงานแบบหลาย ๆ งานเลยนะที่เราแบบประทับใจมากนะคะอย่างเช่น งานเสวนานะคะ พิงก็มีโอกาสไปเป็นพิธีกรงานเสวนาของหัวข้อเด็กสมัยนี้ครูสมัยนี้นะคะ ตอนนั้นก็มีครูพี่ลูกกอล์ฟนะคะ มาเป็นแขกรับเชิญด้วย แล้วก็มีอาจารย์หลาย ๆ ท่านนะคะ มาเป็นแขกรับเชิญด้วยเหมือนกันค่ะ ในตอนนั้นนะคะ หัวข้อก็คือครูกับเด็กใช่ไหมคะ ก็จะมีครูเนี่ยแหละมาบอกว่าในมุมมองของครูเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกับการเรียนการสอนสมัยนี้ แล้วในมุมมองของเด็กล่ะมีความรู้สึกยังไงบ้าง คือพิงรู้สึกว่าพิงชอบ เพราะว่ามันคือการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน แล้วก็มันทำให้เราแบบเหมือนมันเป็นการเปิดมุมมองของเราด้วยค่ะ ระหว่างการที่เราทำงานไปแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรต่างๆ มากขึ้นด้วยค่ะ อีกงานหนึ่งนะคะที่พิงแบบรู้สึกว่าพิงชอบ แต่ว่าช่วงนั้นก็คือแบบใกล้ๆจะแบบเป็น Gen 5 แล้วนะ คือพิง Gen 4 ใช่ไหมใกล้ที่จะหมดตำแหน่งแล้วนะคะ ก็จะเป็นงานแบบท้ายๆเลยที่พิงได้ทำนะคะ ก็จะเป็นงานปฐมนิเทศของรุ่นพี่ปอโทนะคะ ซึ่งงานนี้เนี่ยเป็นงาน 2 ภาษานะคะ ก็คือพิงจะต้องเป็นพิธีกรทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ เหมือนคนที่เขาทำงานปฐมนิเทศอ่ะเขาหาพิธีกรที่ต้องพูดภาษาไทยได้ชัดเจนนะคะ เพราะว่างานปฐมนิเทศเนี่ยมันก็เป็นงานที่ค่อนข้างมีมูดจริงจังเนาะ แล้วก็จะต้องเป็นพิธีกรที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ด้วย เพราะว่านิสิตปโทมีนักเรียนต่างชาติด้วยนะคะ ก็จะต้องพูดทั้งสองภาษาเลย ตอนนั้นพิงก็รู้สึกว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ เพราะว่าเราอะได้ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ เราก็เลยแบบได้โอกาสที่จะทำงานตัวนี้เพิ่มขึ้นด้วย อันนี้คือแบบมันเป็นสิ่งที่ทำให้พิงรู้เลยว่า การที่เราได้ภาษาติดตัวไว้อะมันก็แบบเหมือนเป็นใบเบิกทาง แล้วก็เป็นใบที่ทำให้เราอะสามารถเข้าไปในโอกาสต่างๆ ได้มากขึ้นมากกว่าการที่แบบเรารู้แค่ภาษาเดียวนะคะ อันนี้ก็คือดีมาก แต่ว่าจริงๆ แล้วพิงก็มีงานพิธีกรที่เป็นภาษาอังกฤษล้วนเหมือนกันนะคะ อย่าง BALAC Open House นั่นเองนะคะ BALAC ก็จะเป็นอักษรจุฬาอินเตอร์เนาะ ซึ่งเวลามีงาน Open House เนี่ย พิงก็จะทำหน้าที่เป็นพิธีกรที่ใช้แบบภาษาอังกฤษล้วนทั้งหมดนะคะ ในการแนะนำคณะต่างๆ ของ BALAC นั่นเองค่ะ และสำหรับประโยคที่ใช้บ่อยๆนะคะ ในการที่แบบเป็นพิธีกรอะคืออย่างของพิงค์อะเป็นพิธีกรพิธีการใช่ไหมคะ มันก็จะมีประโยคที่ซ้ำๆที่เราเอามาใช้ทุกครั้งในการที่เป็นพิธีกรนะคะ ยกตัวอย่างสถานการณ์ว่าโอเค ตอนนี้เนี่ยพิงค์กำลังเป็นพิธีกรในงานการแสดงโชว์หรืออะไรอย่างหนึ่งนะคะ ประโยคที่เราใช้กันบ่อยๆเลย ขอเสียงปรบมือให้กับขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ เราจะพบกับตึ๊ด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 จริงๆ แล้วภาษาไทยกับภาษาอังกฤษอะวิธีการดำเนินรายการเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันเลยค่ะ อย่างเช่น let's give a round of applause ค่ะ แล้วทุกคนก็จะตบมือนะคะ เย้ ก็คือขอเสียงปรบมือให้กับนั่นเองค่ะ หรือว่าพอการแสดงนั้นจบปุ๊บ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ ถ้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนง่ายๆเลยค่ะ เป็น another round ค่ะ another round ก็คืออีกรอบนะคะ อีกครั้งก็จะเป็นแบบโอเค การแสดงจบแล้ว let's give another round of applause ค่ะ อย่างเงี้ย ก็จะเป็นแบบขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งนะคะ หรือว่าสำหรับลำดับต่อไปเราจะพบกับการแสดงอะไรบ้างนะคะ เราก็จะเหมือนแบบทับศัพท์ไปเลยง่ายๆนะคะ อย่างเช่น for the next session ค่ะ for the next session ก็คือสำหรับช่วงต่อไปนะคะสำหรับลำดับถัดไปอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็คือประโยคที่เราใช้บ่อยๆเนาะ เวลาเราเป็นพิธีกรทั้งแบบภาษาไทยภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยมันก็พิงก็รู้สึกว่าสรุปแล้วอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่ามันอยู่ที่วิธีการใช้คำแล้วก็ประโยคต่างๆ ที่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงแค่นั้นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็คือจะเห็นได้เลยนะคะว่างานในจุฬาเนี่ยที่เป็นงานเกี่ยวกับพิธีกรหรือว่าการใช้ภาษามีเยอะมากๆเลยนะคะ ก็อันนี้ก็คือจะเป็นแบบคร่าวๆทั้งหมดเนาะที่ตอนที่พิงรับตำแหน่งเนี่ยพิงได้มีโอกาสได้ทำมานะคะ ก็จริงๆแล้วอะตั้งแต่แบบพิงแบบว่าได้โอกาสเข้าไปเป็นพิธีกรของ MC of จุฬานะคะ มันทำให้เราแบบได้รู้เลยว่าเรื่องของภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ คือทุกอย่างรอบตัวเราเนี่ยเป็นภาษาทั้งหมดเลย เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยว่ามันไม่สำคัญนะคะ เรื่องของภาษา ยิ่งถ้าเราได้ภาษาที่ 2 ภาษาที่ 3 เพิ่มขึ้นนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยยิ่งเป็นสิ่งที่ดีเลยค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นใบเบิกทางให้กับเรานะคะ ในการที่ทำให้เรามีโอกาสในการทำงานมากขึ้นนะคะ มีโอกาสต่างๆ พวกแบบว่าการเข้าสังคม เรื่องของการสื่อสาร เรื่องของเพื่อนต่างๆ คือทุกอย่างเลยค่ะที่เกี่ยวข้องกับการใช้ภาษานะ พอเราได้ภาษาเพิ่มขึ้นเนี่ย โอกาสของเราก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พิงรู้สึกว่ามันสำคัญมากๆเลยค่ะ ในการพัฒนาการสื่อสารนะคะ ก็คือเราจะต้องฝึกฝนนะคะ พูดเยอะๆ ฟังเยอะๆนะคะ อ่านเยอะๆ เขียนเยอะๆ อะไรก็ว่าไปนะคะ คือจริงๆอ่ะ บางทีเราอาจจะคิดว่าการพูดเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่แบบตรงที่สุดนะคะ ในการฝึกการสื่อสาร แต่ความจริงแล้วทั้งการอ่าน การฟัง การเขียนต่างๆเนี่ยมันทำให้แบบทุกอย่างอ่ะมันคือการหล่อหลอมเพื่อที่จะทำให้เราอ่ะกลายเป็นคนที่มีการสื่อสารที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้พิงด้วยนะคะ ยังไงนะคะสำหรับวันนี้ก็ thank you for watching นะคะ and see you in the next video ค่ะ Bye.